เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2566 สถาบันบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือ สบยช กรมการแพทย์ จัดโครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ สบยช ประจำปี 2566 โดยมีนายแพทย์สรายุทธ บุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการ สบยช เป็นประธานในพิธีเปิด นางธมนวัน วิไลรัตน์ รองผู้อำนวยการด้านอำนวยการ เป็นผู้กล่าวรายงาน โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีสงกรานต์ ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามที่ควรช่วยกันส่งเสริมและอนุรักษ์ และเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีแก่บุคลากรภายในองค์กร และการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือ เพื่อขอขมาลาโทษที่อาจเคยล่วงเกินผู้ใหญ่ พร้อมทั้งเป็นการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย ภายในงานบุคลากรของสบยช ได้ร่วมกันรดน้ำดำหัวผู้อำนวยการ ผู้บริหาร และผู้ที่จะเกษียณประจำปี 2566 เพื่อขอขมาและรับคำอวยพรเนื่องในวันสงกรานต์หรือปีใหม่ไทย ณ โดมอเนกประสงค์ หลังอาคารอำนวยการ